สวัสดีตอนแลงๆครับ พอดีมื้อนี้บ่าวเลดก็ ก็ได้ของนะครับ จาก แม่ทาง จังหวัดปทุมธานีแหละครับเพิ่นส่งของส่งมาให้บ่าวเลดนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ ส่งของมาให้บ่รู้ว่าข้างในมีหยังแหน่ครับก็ขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับเด้อ ที่ส่งของมาให้บ่าวละเอียดได้ใช้ เห็นแต่ว่าที่ส่งของใช้มาให้ผมบัดนี้ผม มาเบิ่งนำกันครับว่ามีหยังข้างใน โอ้ ครั้งแรกนะครับที่ได้ <laughs> ที่เพิ่นส่งของมาให้รู้สึกดีใจนะครับดีใจบ่าวละเอียดรู้สึกดีใจครับที่ แม่ๆเบิ่งช่องบ่าวละเอียดล่ะ แล้วเพิ่นส่งของมาให้ใช้เห็นแต่ว่า ส่งของมาให้ใช้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ รู้สึก ตื่นเต้นนะครับครั้งแรกนะครับที่ เพิ่นส่งของมาให้ ให้บ่าวละเอียดใช้ครับ ก็บ่คิดบ่ฝันเลยนะครับเนาะว่า เพิ่นเบิ่งช่องบ่าวละเอียดแล้วเพิ่น ตื่นเต้นครับพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตครับ ทำช่องมา แต่เดือนธันวาครับ ห้าหกปลายๆเดือนธัน ธันวา แล้วเพิ่นส่งของมาให้ใช้นะครับ เพิ่นเห็นบ่าวละเอียดแต่ อยู่นาเนาะครับเนาะผมก็มา เฝ้า บ่อนผมเลี้ยง เลี้ยงไก่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เพิ่นก็ส่งมาได้แต่ สามสี่มื้อแล้วครับของเพิ่งมา มาถึงผม หว่างเมื่อกี้นี่แหละครับผมไปรับอยู่ อยู่ประตู บ่อนที่เข้าเถียงนาผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ มาเบิ่งนำกันครับว่าอิหยัง โอ้หนักอยู่เด้อนี่ อืม มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าได้อิหยัง อ๋อ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอ้ย ไมโลครับ อืม โอ้ มาม่า โอ้ กาแฟครับ ไมโล โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับแม่เอ้ย ที่ส่งมาให้บ่าวร้อยเอ็ด บ่รู้ว่าจะ พูดคำหยังออกไปนอกจากคำว่าขอบคุณเด้อครับ อ๋อ กาแฟ ส่ง ส่งฮอดสบู่มาให้นำครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ยาสีฟัน อืม ดีใจเดะครับ <chuckles> ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ส่ง กาแฟ ไมโล มาม่า ยาสีฟัน รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตามช่องบ่าวร้อยเอ็ด แล้วก็ส่งของมาให้บ่าวร้อยเอ็ดได้ ได้กินได้ใช้นะครับ ขอบคุณจากใจอีหลีครับ ก็ขอให้ แม่อยู่ปทุมธานีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ ร่ำๆรวยๆครับ
แล้วเสี่ยอาร์มกองหน้าของทีมวัดแม่ท่านะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณ
บอกว่าถ้า
ขอบคุณครับ
รับไปลูกละสามพัน
โอ้ กาแฟสองซอง สาม ขอบคุณนะ ผมเว้าบ่ออกเลยครับ มันรู้ รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ตื้นตันใจนะครับ ทำช่อง YouTube มาล่ะ เพิ่นเข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม แล้วเพิ่นก็ส่งของมาให้กิน ขอบคุณเด้อครับ บ่าวร้อยเอ็ดก็บ่มีคำที่นี่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ดีใจนะครับ ทำช่องมาจะสามเดือนครับ สามเดือนสี่เดือน เปิดช่องแต่เดือนธันวา ปลายปลายเดือนธันวา นี่ก็เดือนมีนา สามเดือน สามเดือนกว่าๆก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ส่งของมาให้อยู่ให้กินให้ใช้ครับ ขอบคุณครับผม โอ้ย ดีใจครับ